นิทานอีสปเรื่องที่52ค่ะ นายพรานและสิงโตค่ะ มีนายพรานกลุ่มหนึ่ง เดินมาเพื่อจะล่าสัตว์ ก็ได้พบฝูงสิงโต และก็นายพรานคนหนึ่งอยากจะแสดงความสามารถอันเก่งกาจให้กับเพื่อนๆดู จึงบอกกับเพื่อนๆว่า ดูนะ เดี๋ยวข้าจะยิงสิงโตแม่ลูกคู่นั้นให้ตายไปพร้อมกันเลย ว่าแล้วเขาก็ ง้างคันธนูค่ะ ง้างคันธนูไป เล็งไปที่แม่ลูกคู่นั้น แล้วก็ปล่อยคันธนูออกไป เมื่อธนูถึงสองแม่ลูก นายพรานก็รีบวิ่งไปดูเลยใกล้ๆ เพื่อจะดูผลงานของตัวเอง ปรากฏว่าแม่สิงโตที่กำลังจะขาดใจตาย ก็ได้พูดกับนายพรานว่า เหตุใดท่านจึงมาฆ่าข้ากับลูกของข้า นายพรานก็บอกว่า โอ้โห ก็เพราะข้าอยากจะแสดงความสามารถของข้าให้เพื่อนๆข้าดูละสิ แม่สิงโตก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้ามีสิงโตอันดุร้ายนะ ไปกัดไปกินลูกและเมียของเจ้า เจ้าจะรู้สึกอย่างไร นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ